สวัสดีครับทุกคน ผู้ใดแล่ปลายังทันได้เป็นแหน่ครับ มื้อนี้บ่าวต๊อบสิมาสอนทุกคนแล่ปลาหั่นเต๋าแบบร้านอาหารครับ ที่เขาเอาไปทอดโดยที่สิแล่ แล่เนื้อปลาออกจากก้างครับ แล้วเราสามารถนำไปเฮ็ดปลาทอดในเมนูต่างต่างแบบร้านอาหารได้ครับ ผู้ใดอยากได้วิธีการแล่ตามบ่าวต๊อบมาเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวต๊อบสิพาไปเฮ็ดครับ ก่อนที่สิไปเฮ็ดบ่าวต๊อบก็ฝากกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต๊อบนำแหน่เด้อครับ เราไปเริ่มแล่กันเลยครับ อันนี้สิเป็นปลาทับทิมครับ เราสิบั้งส่วนคอของเขาครับ แล้วก็บั้งหางครับ แล้วเราก็ค่อยค่อยกรีดตรงเนื้อครับ โดยเอาปลายมีดกรีดเด้อครับ ค่อยค่อยกรีดไปเรื่อยเรื่อยครับ แล้วเราต้องระวังก้างตรงกลางของเขาขาดเด้อครับ ถ้าก้างของเขาขาดแล้วเวลาเราเอาไปประกอบอาหารมันสิบ่สวยครับ อีกข้างก็เฮ็ดคือกันครับ สำหรับวิธีนี้เด้อครับทุกคนสิเป็นวิธีตามร้านอาหารใหญ่ๆทั่วไปครับ ที่เขาสิแล่เอาเนื้อออกแล้วไปหั่นเป็นเต๋าครับ แล้วไปเฮ็ดเมนูปลาทอดได้หลายเมนูเลยครับ แล้วส่วนคอเราก็บั้งเข้าไปครับ เวลาที่เราเอาไปทอดมันสิได้สุกเร็วครับ ส่วนเนื้อเราก็หั่นเป็นเส้นครับ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าพอคำครับ ประมาณนี้ครับ อีกข้างก็เฮ็ดคือกันเด้อครับ แค่นี้เราก็สิได้ปลาทับทิมหั่นเต๋าหรือว่าสามารถเอาไปเฮ็ดกับปลานิลได้ครับ ก็สิได้แบบนี้แล้วครับ